เวลานี้ปัญหาของภาคประชาชนในระดับชุมชนหมู่บ้าน มีปัญหาหลายเรื่องเลยค่ะ ถ้าพูดถึงปัญหาที่คนเหนือเผชิญอยู่ตอนนี้แน่ละฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
ไฟป่าที่เราเพิ่งเห็นข่าวกันไป และอีกหนึ่งปัญหาน้ำแล้งค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะในช่วงมีนาคมเมษายนของทุกปีนะคะ จะเป็นช่วงที่ภาคเหนือทั้งร้อนและแล้ง ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ภาคเหนือนี่ต้องบอกว่าเป็นปัญหาที่หลายรัฐบาลพยายามให้ความสำคัญอยากจะแก้
อืม
แต่ล่าสุดเราไปเจอข้อมูลว่าแก้แต่ถ้ามองไม่รอบด้าน มันอาจจะไปกระทบต่อระบบนิเวศได้เหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากชวนดูตัวอย่าง
ครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือจุดหนึ่งพาไปดูภาพที่เวียงหนองหล่มอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ
อืม
เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ ภาพด้านหลังก็คือถ้าชุ่มนะคุณอนุชาเขาจะสีเขียวแบบนี้เลย
ครับ
จะมีช่วงที่ต้นไม้ได้เจริญเติบโต
อา ครับ
เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ขนาดเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ครอบคลุมสี่
อืม
ตำบลของ สอง อำเภอเชียงราย ปัจจุบันเขาขึ้นทะเบียนแล้วนะ
ครับ
เป็นแลมซาไซต์
อา
เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติ แต่ปัญหาใหญ่ นักข่าวพลเมืองรายงานเข้ามาเหมือนกันนะคะ
ครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ยแหมพอลงพื้นที่ไปไปพบกับภาพของความแห้งแล้งที่ตอนนี้กำลังส่งผลกระทบกับเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงควายเข้ามาครับ เดิมทีเนี่ยจุดนี้เขาบอกว่าแหมมันเต็มไปด้วยหญ้าเขียวๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีหญ้าเหลือให้ควายกินเลยครับ ก็เลยทำให้เกษตรกรเขาต้องไปซื้อหญ้า แล้วก็ไปซื้อข้าวโพดจากพื้นที่อื่นเนี่ยมาทดแทนด้วยแหมไปซื้อมาแบบนี้ค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ บางคนที่มีทุนไม่มาก พอที่จะซื้อหญ้าก็ต้องปล่อยให้ควายเนี่ยออกไปหากินเอง
อืม
ก็ทำให้ควายบางส่วนผอมลงครับ ทีนี้พอควายผอมจะขายก็ขายไม่ได้ จะเลี้ยงต่อไปก็แบกรับภาระไม่ไหว เกษตรกรก็เลยฝากเสียงไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากจะให้มีมาตรการเข้ามาช่วยเหลือสักหน่อยครับ
กลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์เฮาเลี้ยงควายบัดเดียวมันบ่มีตีกินน่ะผลมันกระทบมันหนักอ่ะ
เดือดร้อนอย่างไร
ทั้งราชการทั้งรัฐเปิ้นมาอู้กันก็อู้กันก็เรื่องเก่าเรื่องเดิมเนาะมาฮู้เป็นซ้ำซากอันเก่าเนาะ
อืม
ประชุมกันในสองสามรอบบางเตื้อก็ห้าหกรอบ
อ่า
กว่าจะได้อ่ะ
เออ
ได้แต่ละอย่างนี่โอ้ยุ่งยากขนาดอ่ะ
อืม
ใครท่อแล้วบัดเดียวนี่บ่ใครเอาอย่างสักอย่าง
อืม
แล้วบัดเดียวนี่ควายก็เริ่มผอมละตายก็มีควายน้อยนี่เริ่มตายกันตรงเนี้ย
อืม อืม
มาอู้กันประชุมกันก็อย่างเก่าอย่างเดิม มันบ่ถึงเรื่องไปถึงกระทรวงถึงมาอย่างสักอย่างไปจบที่จังหวัดเชียงรายเนาะเรื่องมันน่ะ
เออ แล้วก็บ่มีใครสนใจแล้วนะ
ใครสนใจเรื่องแบบว่าปัญหาเล็กน้อยของเกษตรกรอ่ะ
ค่าใช้จ่ายในวันนี้เป็นจั่งใดพ้องครับ
โอ้แย่จะแย่ขนาดเจ้าจะใจ เฟืองสตางค์ขนาดเลยกะข้าวโพดเริ่มขึ้นราคาแล้วเจ้า อู้ซื่อๆว่าการน้ำมันน่ะสี่วันพันตายตัวแล้วเจ้าเพราะมันไปไกลเนาะแล้วก็อ่ากากข้าวโพดเนี่ยลำละร้อยห้าสิบแล้วเจ้าเดี๋ยวนี้แล้วมีวีแววว่าจะขึ้นราคาแหม เจ้าถ้าเราไปคนเดียวก็ลูกเนาะต้องจ้างคนงานไปตัว อย่างน้อยก็สองร้อยอะเจ้า ดิมดีเปิ่นเอามาซ้ำจะเอาวันสามร้อยก่อน เจ้าเฮาเลี้ยงไปแค่ว่าให้เขามีชีวิตไปวันๆ เจ้าแล้วก็รายได้เฮามี น้อยมากเจ้าตักตาขี้ควายแต่วันนี้ก็ได้ขายได้ขายเดี๋ยวนี้มีห้าไปสามร้อยแกนยังไม่ได้ออกเลยเจ้า เจ้าเฮามีแค่แต่เอี้ยเจ้ารายได้เจ้าส่วนมากรายจ่ายถึงวันเจ้าใช่
เปิ้นอยู่มาเป็นสองสามร้อยกว่าปีอะ ถ้ามีโครงการนี่มันก็บ่กระทบอย่างสักอย่าง ถ้าไปตั้งหน้าประมาณเข้า สี่ห้าเดือนถึงฤดูฝนนี่จบ ควายนี่มีที่กินสักตีเลยเดี๋ยวนี้ แล้วเดี๋ยวเปิ้นขุดอ่ะขุดแล้วมันไปมีหญ้ามันจะอยู่จาก จากหนองตีลาบมาเป็นดอยอ่ะ ถ้าไผ่ติ่มเจอเขาลองเข้ามาดูเขาเลยเว้งหนองลมมาเดี๋ยวนี้นะ จะมันมัน
แค่อีเฮาก็ฮู้แล้วนี่เนาะน่ะมันติดมียาแล้วเนี่ย
มันจะมีอย่างสักอย่างขุดมาสองสามปีก็พอดินแดงปลึงอ่ะ
การเลี้ยงควายนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอาชีพหลักของชาวเวียงหนองหล่มอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายมายาวนานครับปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยมีปางควายอยู่สามปางหลักๆด้วยกันนะครับก็คือบ้านดงต้นยางบ้านป่าสักหลวงแล้วก็บ้านห้วยน้ำรากครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่เขาเลี้ยงควายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาจะเปิดคอกให้ควายเนี่ยเดินออกไปหากินตามหนองน้ำแล้วก็หาหญ้ากินเองนะครับพอกินหากินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเดินกลับมาเข้าคอกเองเมื่อกินอิ่มไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมครับมันเกิดภาพของความแห้งแล้งเป็นหย่อมๆแบบนี้ครับพื้นที่ชุ่มน้ำที่เดิมเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพได้อย่างไรก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องการคำตอบอยู่นะครับข้อมูลจากนักข่าวพลเมืองเนี่ยไปพบว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับเวียงหนองหล่มเนี่ยต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขึ้นลงผันผวนของแม่น้ำโขงแล้วก็ส่งผลต่อน้ำต้นทุนการรุกพื้นที่โดยนายทุนและล่าสุดนะครับก็คือโครงการชลประทานต่างๆของภาครัฐโดยเฉพาะโครงการพัฒนาเวียงหนองหล่มเพื่อที่จะหวังช่วยแก้ปัญหาน้ำแล้งในพื้นที่แต่ดูเหมือนว่าโครงการที่ว่าเนี่ยมันกำลังซ้ำเติมปัญหาเดิมนะครับแล้วก็ไปทำลายระบบนิเวศลงทีละเล็กทีละน้อยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ปกติถ้าเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำไม่เท่ากับพื้นที่กักเก็บน้ำพื้นที่ชุ่มน้ำระบบนิเวศเขาจะเป็นพื้นที่ชุ่มบางส่วนเป็นพื้นที่ที่มีน้ำนองตลอดบางส่วน
เออ ครับ อืม
พื้นที่ที่ชุ่มเป็นบางช่วงเวลาภาพที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะมีหญ้าขึ้นมาเป็นความชุ่มชื้นนะคะ
ครับ
แต่ภาพที่เกิดขึ้นหลังมีโครงการเพื่อจะแก้แล้งในพื้นที่ เขาไปขุดลอกเวียงหนองหล่มให้กลายเป็นพื้นที่เก็บน้ำอย่างเดียว
อา